กิ้วกิ้วครับครับสวัสดีครับเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนเจอของเรื่องวันนี้จะมารีวิวนี่นะฮะ การทำ น้ำพริก ปลาทู นะปลาทูแท้นะปลาทูที่อร่อยที่สุดก็ต้องเป็นปลาทูแม่กลอง ส่วนประกอบในการทำน้ำพริกปลาทูเดี๋ยวจะเขียนไว้ใต้คลิปแล้วเพื่อนๆก็ไปชมและทำรับทานเหลือ น้ำพริกปลาทูนะ เราทำน้ำปลาทูนึ่งเนี่ย <coughs> มาแกะ เนี่ยน้ำพริกปลาทูนะ สูตรเด็ดเลยน้ำพริกปลาทูนี่ก็ แล้วแต่นะเวลาบางคนก็จะใส่ มะเขือยาวนะ มะเขือยาวย่าง <coughs> ก็เป็นแล้วแต่ อร่อยอะ เวลาทานน้ำพริกปลาทูก็ทานกับ อะไรอะผักต้ม หรือผักสดก็ได้ จะทานกับผักต้มหรือผักสดก็ได้นะ แล้วแต่ หรือจะทานเพียวๆก็ได้นะทานกับข้าวเลยก็ได้นะ เพราะมีปลาอยู่แล้ว มีโปรตีนนะ อร่อย ปลาทูเนี่ย นะเขามีประวัติว่าทำไม หน้างอหน้าหงิก นะ เพราะว่า สมัยก่อนเนี่ยเวลาเขาไปนึ่งปลาทูเนี่ยเขาจะใส่เข่งคราวนี้ พอใส่เข่งปั๊บเนี่ย หัวปลาทูเนี่ยเข่งมันเล็กหัวปลาทูมันออกมานอกเข่ง แล้วเวลานึ่ง ไอ หัวมันจะหลุด นะ ก็มียายคนหนึ่งที่อยู่จังหวัดเนี่ย แม่กลองนี่นะ อำเภอแม่กลองเนี่ย ก็ ทำยังไงเขาหักคอเลยฮะหักคอปลาทูเพื่อให้ ใส่ไปในเข่งได้ นะก็เป็นที่มาของ ปลาทูแม่กลองต้อง หน้างอคอหัก กิ้วกิ้วนะ นี่นะ สมัยก่อนก็จะเอาไปนึ่งใช่ไหมแต่ปัจจุบันนี้ก็บาง ก็เอาไปต้มก่อนนะไปต้มก็ได้นะ เพราะว่ามันอยู่ในเข่งแล้วนะ โอกาสที่ หัวมันจะหลุดก็ไม่ค่อยมีแล้ว ยาก นะ นี่นะฮะวิธีการทำ น้ำพริกปลาทูเดี๋ยวจะเขียน ไว้ใต้คลิปนะฮะถ้าเพื่อนๆชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดแชร์กดไลค์กดกระดิ่งกิ้งเพื่อเป็นกำลังใจจะได้ทำคลิปต่อไปอ๋อแล้วลืมช่วยดูเป็นกำลังใจท้ายคลิปด้วยวันนี้สวัสดีนะครับไปละ กิ้วกิ้วปลาทูหอมกุญชา